วันสุดท้ายของกอล์ฟ HondaLPGA Thailand 2021 การแข่งขันขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสูสีครับ เอริยาจุฑานุกาลคว้าแชมป์ไปครอง พร้อมกับสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟไทยคนแรกที่ได้แชมป์รายการนี้ครับ กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ HondaLPGA Thailand 2021 ชิงเงินรางวัลรวม 1.6 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 50 ล้านบาท ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ พัทยาโอคอส จังหวัดชลบุรี ในปีนี้จัดในรูปแบบสนามปิด ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด วันสุดท้ายโปรเมเอริยาจุฑานุกาลอดีตมือหนึ่งของโลกระเบิดฟอร์มเก่งทำเพิ่ม 9 อันเดอร์พาร์ 63 จาก 9 เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ สกอร์รวม 22 อันเดอร์พาร์ 266 คว้าแชมป์ LPGA ทัวร์รายการที่ 11 และเป็นแชมป์รายการแรกในรอบเกือบ 3 ปี นับตั้งแต่คว้าแชมป์รายการ Aberdeen Standard Investment Ladies Scottish Open ในเดือนมิถุนายนปี 2018 และเป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์รายการนี้ รับเงินรางวัลประมาณ 7,450,000 บาท
คำว่ารอก็คงได้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ปี 2013 เนาะก็รู้สึกว่าเราก็แบบอยากได้แชมป์ที่นี่มากๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยเชียร์คอยเป็นกำลังใจ ปีนี้แบบเสียดายไม่ได้เจอทุกๆคนที่สนาม ถ้าอยากจะบอกก็จะบอกว่า เมย์รู้สึกว่าเมย์อยู่มากับการที่ทุกคนก็จะตัดสินเนาะแบบเราไม่ดีแล้วไม่เก่งแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า รู้สึกว่า การตัดสินของคนอื่นมันไม่สำคัญเท่าแบบมันไม่มีความหมายเลยค่ะ จนวันที่เราเริ่มที่จะตัดสินตัวเองว่าเราไม่ดีแล้ว เพราะฉะนั้น ก็อย่าหยุดที่จะเชื่อในตัวเองค่ะ แล้วก็วันที่เมย์ไม่ดีอะไรเงี้ยเมย์ก็รู้สึกว่า เมย์แค่ต้องเชื่อในตัวเอง แล้วก็ เวลา timing ในชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมย์ไม่มีวันรู้เลยว่าเมื่อไหร่เมย์จะกลับมาตีดี แต่ว่าสิ่งที่เมย์ทำได้ดีที่สุดคืออย่าหยุดที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
ส่วนอัตยาธิติกุลเจ้าของสถิตินักกอล์ฟอายุน้อยที่สุดในโลกที่คว้าแชมป์แมตช์อาชีพออกสตาร์ทจากอันดับที่ 2 สกอร์ 17 อันเดอร์พาร์ 199 วันสุดท้ายทำเพิ่ม 4 อันเดอร์พาร์ 68 จาก 5 เบอร์ดี้เสีย 1 โบกี้ สกอร์รวม 21 อันเดอร์พาร์ 267 ได้ที่ 2 รับเงินรางวัลประมาณ 4,600,000 บาท ขณะที่ประพังกรทวัฒนกิจเจ้าของแชมป์เมเจอร์ NA Inspiration 2021 วันนี้ผลงานไม่ค่อยดีทำเพิ่มได้เพียงแค่ 2 อันเดอร์พาร์ รวม 20 อันเดอร์พาร์ 268 ได้อันดับที่ 3 ร่วมกับแชมป์เก่า 3 สมัย เอมี่หยางจากเกาหลีใต้ ยูโซยอนจากเกาหลีใต้ และแอนเจิลหยินจากสหรัฐอเมริกา รับเงินรางวัลคนละ 2,500,000 บาท ปิดท้ายที่ผลงานนักกอล์ฟไทยคนอื่นๆที่น่าสนใจ ปาจารีอนันต์นฤการสกอร์ 15 อันเดอร์พาร์ได้ที่ 13 ร่วม โมริยาจุฑานุกาล 13 อันเดอร์พาร์ได้ที่ พรอนงค์เพชรล้ำสกอร์ 6 อันเดอร์พาร์ได้ที่ 43 ร่วมกับวิชนีมีชัยสำหรับรายการต่อไปจะกลับไปแข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกาในรายการเพียวซิลแชมเปี้ยนชิพระหว่างวันที่ 20-23 พฤษภาคมนี้นิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉยรายงานจากสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอสจังหวัดชลบุรี